ก็สวยก็ยังคนสั่งกะลายสวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนสวัสดีสวัสดีตอนเย็นๆด้วยนะคะสวัสดีตอนนี้
สร้างกับบ่มี สวัสดีค่ะ
แล้วก็สวัสดีชาวพัทยาทุกคนด้วยจ้ามี
วันนี้คุณ
เอฟ ซี อยู่พัทยาเยอะอยู่นะ
วันนี้คุณแม่จึงเกินมาเที่ยวพัทยาค่ะ
แมนเออ
<laughs>
เอฟ ซี อยู่พัทยากันหลายเด้หลายหลาย เห็นเพิ่นคอมเมนต์ไปกินแกงน้ำใหม่บ้านแม่เด้ออยู่ซะตอนนี้เขากำลังสิไปกินข้าวนะจ้ากินข้าวกับ
อยู่ใส่ปะ ไปกินกัน
เอฟ ซี เพิ่นสิมาหับไปเลี้ยงข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ขอบคุณสำหรับการต้อนรับขับสู่เนาะสู่คุณสู่คนเนาะโอ้ยคนไทยจะแม่นว่าใจดีเนาะ
อีกอีกแล้วบ่ อีกอีกแล้วค่ะ
ใจดีแฮงปลาบปลื้มใจแฮงมานี่ก็มีแต่คนต้อนรับเนาะจ้าพี่น้องคะเราก็ยังตอบแทนอย่างแต่คำว่าขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับมิตรภาพ
ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ
แมนขอบคุณสำหรับมิตรภาพทุกสิ่งทุกอย่างแหละค่ะ
คุณครับขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจ
ยังบ่เละอยู่แต่ตัว
กลางเหนือตะวันออกใต้อยู่ นางน่ะสวยกว่าเพื่อนนางต้องแต่งตัวนาน
โอ้นานเกิน
แปดร้อย
เฮ้ยไอ้มึงยางผ่านเซเว่นอยู่ตลอดมึงสั่งน้ำหนักเลยเด้อ
ขึ้นแล้วบ่
งูซึกกว่าพุ่งจะออกแล้ว
ขึ้นล่าได้นาน
มันขึ้นบบาบเลยเฮ้ยมึงไง ตอนมันลงมาแต่นะบ้านก็ยังไม่ได้อ้วนปานนี้
เนาะ
อีหลีได้สังเกตรู้สึกมันคือกลมหลูจึงก็จังวะ
ลำบักใหญ่เลย
ไม่ทันตรวจนอนแล้ว
อีหลีได มันเป็นความรู้สึกว่า
ลำบักใหญ่เลย
อ้วน บัดผู้อยากอ้วนคือผู้ขาคือบ่อ้วนจ้ากินยังก็กินได้แต่ก็ก็แกรก
เออสัญญาณกรุงเทพกับบ่มีเหย
สัญญาณมันมีมันเป็นแต่ที่โทรศัพท์คุณสัญญาณไทยเขาเอ็น
ไม่ใช่อันนี้ไม่
สัญญาณเขาได้มาตรฐานจะตาย
อันนี้เอ เอส นะคะไม่ซิมเดียวนะ เอ เอส นะเนี่ย
ซิมเดียวมันผิดในระบบฝังซิมของพวกเธอนาน
มันไม่ใช่คนละเครื่อง อันนี้เครื่องเล็กเนี่ยยังไม่มีเลยเนี่ย
นะทำไมของฉันเร็วอ่ะ
ไม่รู้จะกระงงนะคะ
ปกติ ขึ้น สี่จี เต็มทุกขีดนะคะ
งงงง
เนี่ย สี่จี เต็ม
งงงงมันไม่มีเนี่ย
สี่จี สามขีด จะเห็นแต่พวกเธอสองคนระบ่นเรื่องสัญญาณแต่ฉันไม่มีอะไรตา
โอ้ มันไม่มีจริงนะเนี่ย
โหลดตั้งแต่เที่ยงป่านยังบ่เละ
น้ำมาลาดโหลดตั้งแต่โหลดคลิปตั้งแต่ตอน ห้าโมงแรงตอนนี้สองทุ่มยังไม่แล้วแต่พอลาโหลดหานาทีครับเพราะว่า พอลากับโทรศัพท์ใส่ไอดีไอโฟนธรรมดาแหละพี่น้องแต่ว่ามันแต่นางอำลาเป็นระบบฝังซิมมันเนี่ยเพิ่นฝังซิมลาวแต่หยุดลาวแล้วนะมันแบบว่าโทรศัพท์ไร้ซิมเพราะว่าเสียบซิมใหม่เขาแล้วมันจูนสัญญาณมาได้มันเลยมีปัญหามั้ง
โอ้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บกสิลงไปแล้วเพิ่นกลับมาฮอดหน้าโรงแรมแล้วก็สิไปทานข้าวซอบๆกับเพิ่น
งานนี่ เหนื่อย
เป็น เอฟ ซี นะคะ
เหมือนไหมเนี่ย
ปะ
เหนื่อยสัญญาณนี่ได้อึก
ใสสวยแล้วล่ะ นี่ ยังบนแล้วอยู่ครับเปลี่ยนสุดๆที่สามสิบสามนะคะ
เออให้นั่งเปลี่ยนให้ไม่ได้
เพิ่นลงมาถ่าแล้วลูกมันไหม
แม่นบ่
งาน
เออถ่าอยู่หน้าโรงแรมแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ
และยังเดี๋ยวนี้นะ ไปไป
ปั๊บพี่น้องค่ะติดตามนะสิพาไปเบิ่งพัทยาแต่พี่น้องย้ำเผาพัทยาเนี่ย
เรียกตัวแฟตีมาให้ได้บางค่ะ
เพิ่งจะเปิดแต่คึกคืนแห้ง คึกคืนนี่มันเมื่อนี้ว่าตกใจว่าคือคึกคืนแท้ถนนหนาดหาดนั่นเนาะขามทางกันจนขามยากถนนหลดหลายแห้งบาร์เบียก็เต็มสู่บาร์จ้ะ
ออกไม่ใช่ว่าออก
มีข้อความเข้ามาอีกแล้ว สะดวกไหมคะจะนัดทานข้าว ปะ
มีมี Wi-Fi ข้างหลัง Wi-Fi
จะไปอยู่แล้วยังจะถามหา Wi-Fi อีกเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เข้ากล้องได้ไหมคะ <laughs> อันนี้คือ เอฟ ซี มาหลับมากินข้าวจ้ะพี่ยังเกาะ
พี่พุทธพี่พุทธ
พี่วุฒิ วุฒิ อ่ะ อ่าเราก็จะเดินทางไปกินข้าวมาพัทยาทั้งทีเราต้องนั่งรถสองแถวนะคะถึงจะถูกต้องว่ามาพัทยาค่ะ นั่งรถสองแถวชมเมือง อ่ะมีรถมารับเหรอเราก็นึกว่าเราจะได้นั่งสองแถวชมเมืองสุดท้ายก็มีคนเอารถมารับ
ทะเบียนของคุณเก่งอะไรวะ ทะเบียนรถคุณเก่ง
ฮะ
ทะเบียนรถคุณของคุณเก่ง
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
อืม
ไม่บอก
อืม
ดูนะ ซื้อลอตเตอรี่
<laughs> สรุปจะ มึงจะซื้อทะเบียนรถสู่คันเลยบ่หวยแต่บ่เออ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว สวัสดีค่ะ
เร็ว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 คือมืดเถอะวะ กระสวยกระยัง
มาโซนข้าง มาโซนข้างครูใบเขาก็ แต่งตัวให้มันเหมือนให้มันเข้ากัน
เหรอ นึกว่าหาค่ารถกลับบ้าน
นี่ข้างครูใบ
<laughs> หาค่ารถกลับบ้าน รู้สึกว่าลงมากทมอำมาลาลงมาแค่สามสี่วันนี้สดใสแล้วก็ใสขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะครับ หาอะไร
โอ้ยยุ่งไหม
ร้านไหนหรือเปล่า
คิ้ว
ไหนร้านไหน
ไม่เห็นนะเนาะ อะไร
จะกินอะไรครับสาว
เนื้อจุ่ม
จุ่มรวม
จุ่มรวมจุ่มรวม เอาหม้อสองหม้อเขาเจ้ากิน
หม้อเดียวก็ได้กินน้ำกัน
ก้อยนะ
พยายามหอยแครงให้ด้วย
กูเลยบอกตกเล็กเนาะ
สั่งแล้วก็จะไปนั่งโต๊ะเพิ่นก็จะไปส่งอยู่โต๊ะนะจ๊ะ
มันก็เขียน ตกเล็ก
จุ่มมาเอาเพิ่มอีกจานหนึ่งเด้อ เพราะว่ามันเป็นชุดเป็นชุดแรกนะครับก็เพิ่มอีกจานหนึ่ง
โอ้ยเขาจะอ่านออกบ่ดิ โชคดี
ล่ะโอ้ มีเขียนสุกเหล็กก็
อ่านออกไหมล่ะ ฮะ
เขียนสุกเหล็กเหรอ ลาบเนื้อก็ได้
ลาบเลือดก็แค่นั้นแหละก็จบ
ตายแล้วเทียงแล้ว
เอ้ยไม่ใส่เลือด
อายำหอยแครงให้น้ำเฮ้ย
แบบนี้
อันนี้คือสถานที่ที่เรามากินข้าวนะคะ
น้ำเปล่า
บอกน้ำมากินอาหารหรูหราดอกค่ะเอาแบบนี้แหละคางครับแบบนี้แหละเลิศๆสร้างแล้วก็ย่างมาเนาะ
นั่งซิลๆบรรยากาศดีเนาะ
แบบนี้แหละเพราะว่าน้าอำมาลาอยากกินจิ้มจุ่ม เมื่อวานนะครับไปกินอยู่ข้างทางแล้วก็แซ่บๆเนาะลาบไอ้ ลาบกับอะไรนะเนาะร้านน้อยๆแซ่บๆสีกตอนประแดกมันเป็นโต
ร้านตัว เออแซ่บ เออ อร่อยนะคะถึงว่าร้านริมถนนก็อย่าดูถูกนะคะอร่อยนะ
แซ่บเวอร์ แซ่บคักแซ่บเฮ้ยไปหาเครื่องดื่มไหมผู้เป็นร้านคุณ
นี่ไงร้านเครื่องดื่มไงน้ำปงน้ำเปล่า เดี๋ยวค่อยเอา
นี่จ้ะอาหาร
อ่า อำมาลา
หมูจุ่มอำมาลามาแล้ว
อำมาลามาทางนี้มา เธอมาทางนี้เธอ
มันกินเนื้อสัตว์ตรงนู้นใช่ไหม
ไม่ไม่ กลับ
กินแบบนี้แล้วตื่นเต้นดีเนาะ
อืม ก็กินของบ้านเรานี่แหละ
ไม่แพงด้วยราคาเบา
กินของบ้านเราบ้างกินของ เอาเอาข้าว
ๆเอาอันนี้ไหมเอานี้เพิ่มไหมอำมาลา
อันไหน
เพิ่มสักจาน
เอาอะไรเพิ่มอำมาลาบอกจะได้ใส่คนเดียว
นี่ดิเอานี้เพิ่ม
ดูอ่ะ
ลงมือลงมือค่ะ
เอาหมูนะ หมูกับตับรวมกัน
เอารวมแบบนี้แหละเอารวมแบบนี้เออตับเธอเอาตับ
ไป
ไม่เห็นมีเครื่องในเอาตับ
หมดหรือยัง เนาะ ไม่ได้กินหมูจุ่มมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว
สั่งเยอะเดี๋ยวกลัวกินไม่หมด
มันก็ไม่ได้แตกต่างกับสุกี้หมูกระทะเวลาแล้วกินแต่ละมื้อแหละ
เดี๋ยวกินอิ่มค่อยสั่งใหม่ดีกว่า
แต่มันได้ฟิลตรงหม้อเหรอ แซ่บเลย
เดี๋ยวสั่งมาสั่งมากินไม่หมดจะได้
หมดทำไมจะไม่หมด
ไม่คนเรามันหิวแล้วตามใหญ่กว่าท้อง ลงมือค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ นี่แต่จริงจะไปนั่งกินคนเดียว
<laughs> อะไรนะ นางถือไกลเป็นนางกินผู้เดียว
น่าจะไก่ตีหนุนไปนั่งกินคนเดียว
ไม่ใช่หมายถึงว่าฉันฉันใช้ไม้ถูกไม่ถนัดไม้ตะเขียบก็ถนัดเข้าใจบ้าง
<laughs>
มันคือของกินยากใช้มือ
เอาอะไรเพิ่มอีกเอาอะไรเพิ่มอีกตับ
เอาอะไรเอาเนื้อหมูกับตับนะคะรวมจุ่ม
ฮะ
เอาเอาหมูกระตับเพิ่มจานหนึ่ง
เอาเนื้อหมูกับตับ
เพิ่มอีกจานหนึ่ง
จ้ะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นร้อยห้าสิบบาท ผมหักเลยเลยเนาะงั้นเนาะ เอาหมูกับตับนะครับ
จ้ะ
อาจารย์ได้บอก
จานเดียวพอ
จ่าย
กินเสร็จแล้วก็
ถ้าเพิ่นเป็นลาบนี่ต้องจ่ายโลด
นี่เดี๋ยวจะตังทอน
เออ คันบ่จ่ายเพิ่นอยู่ไกลเดี๋ยวสิลักลอยหนี
จานเดียวพอไม่เอาไม่เอาสอง
อืม
พอแล้วหนูว่าละเยอะแล้วนะ
ผักเพิ่ม
เยอะแล้วอันนี้ก็
เยอะมากเลย
แซ่บปะล่ะ
เออจะซื้ออันกินอันที่พูดมันนะนะคะบันนั้นกินบเบิดบังคับตัวเองซอยกูแน่ซอยกูแน่เนาะ
ก็ถ่ายคลิป
โปรดโพ
ไม่เอาขวดลง
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ได้อยู่
อันนี้อร่อยบนเนาะนี่ยำตำหอยยำหอยเขายำใส่มะม่วง
มะม่วงเหรอหรือว่าส้มตำ
มะม่วงเขายำใส่มะม่วงว่าสั่งยำยำหอยแครงใส่มะม่วง แต่มันก็ตะกินอยู่เด้อล่ะ
โอ้ยลืมลืมซื้อกระดาษนี่มา
ดูน้ำเหมือนจะใส่น้ำปลาร้าด้วย ยำหอยแครงใส่น้ำปลาร้าแซ่บนะคะ ลงมือลงมือค่ะกินค่ะแซ่บๆนะคะ
ลืมซื้อทิชชู่
อันนี้คือบรรยากาศกินข้าวนะครับพี่น้องค่ะกับ เอฟ ซี นะคะ คุณพี่ เอฟ ซี สองคนนะคะ แซ่บบ่หญิง
ทานกันด้วยค่ะ
กินอย่างเดียวถ้าขับเป็นนักเฒ่านั่งกินข้าวแซ่บนอนหลับเนาะอีหยังมานั่งก็แซ่บเบิด คนกำลังไวกำลังกินกำลังนอนกินอิ่มแล้วก็อยากนอน
เธอกัดฉันอีกแล้วนะ
เอาก็จริงกินแล้วก็อยากนอนเลยแล้วพออยากกินข้าวอีกแล้วแล้วอยากนอนอีกแล้ว
กำลังฟื้นไม่
หมูกับตับ
ขอบคุณค่ะ
มีครับ
ตับเยอะๆ
จริง
พี่น้องค่ะข้าสกัดจะได้ฝากบรรยากาศสักนิดก่อนนะคะเดี๋ยวจะลงมือกินข้าวก่อนค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆค่ะขาตั้งกล่องไปเอามาจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ ครับ บ๊ายบาย